ครับหน่วยบรรเทาสาธารณภัยครับเทศบาลเมืองหนองปรืออยู่ระหว่าง การดับไฟครับไหม้บ้านที่ลงไปนะครับ อยู่ระหว่างลุกลามตรงนี้ แผงเพลิงระดับ 4นะครับหน่วยงานเทศบาลนะครับเศรษฐกิจงานป้องกันช่วยกันนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ดูครับ บ้านเลขที่นี้นะครับ กลุ่มควันนะครับหนาแน่นตรงนี้อยู่ระหว่างรถน้ำกำลังฉีด ตายคนเดียวครับ ฉีดเลี้ยงคนนี้หน่อย ลมแรงด้วยครับช่วงนี้